สวยสวยคูสาบคูสาบดีที่คูสาบมันยังพูผมอยู่โอ้ย
ตายวะ
จะให้หนีไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
สวยครับเปิดแล้ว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 หมา ชีวิตนี้ไม่ทำอะไรแล้วโอ้โหโอเคฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยกันเลยนะฮะและในที่สุดก็ถึงคิวอีกหนึ่ง เอ ดี ที่มึงเข้ามาล่าสุดเลยนะครับผมกับ reishin จังนั่นเอง นี่ cutscene ยังไม่จบไปแล้วอ๋อจบแล้วเพื่อนๆดูดีไซน์ตัวละครนะถ้าไม่บอกว่าเป็น original ของ Onmyoji นี่ผมคิดว่าเป็น skin ของใครสักคนเลยเนี่ยคือมันดีไซน์ได้แบบดีมากๆเลยนะสำหรับตัวของ reishin ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเมื่อวันศุกร์แล้วน่าจะนะ reishin นะครับเป็นอีกหนึ่ง Shikigami ที่อยู่ในตำแหน่งของ เอ ดี ซี เลนที่เอาไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเลนล่างความยากของตัวนี้โชคดีนะครับ basic พื้นฐานทั่วไปเลยอยู่ที่สามลูกไฟนะตัวของ reishin เท่าที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่แรงมากๆเลยถ้ามีของปกติ เอ ดี มันก็ต้องรอมีของประมาณนึงแหละนะแต่ reishin เป็นหนึ่งตัวที่มี damage เป็นหลักเป็นแหล่งก็คือมาจากการโจมตีปกตินั่นเองและตัวนี้นะครับสามารถบิวเป็นแบบสายคีก็ได้ skill หลาย skill ก็เอื้ออำนวยต่อการรักษาระยะของตัวเองและยิ่งได้ item ชิ้นนั้นมาเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ reishin เล่นได้ง่ายขึ้นเข้าไปอีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะต้องใช้ความชำนาญประมาณนึงเพราะมันต้องใช้ความเคยชินของตัวละครก่อนนะเพราะ เอ ดี ส่วนใหญ่มันจะแบบไม่ค่อยมี skill เคลื่อนที่อะไรขนาดนี้ไงแต่เนี้ยถ้าของมันครบคือมันพิ้วประมาณนึงเลยนะจับก็ยากนะครับผมถ้าตัวแขนสั้นเข้าไปจับนะ skill ของน้อง reishin จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะ Shikigami.Spotlight วันนี้แล้วก็อยู่กับ reishin แม่สาวปืนคู่หัวหมาป่านิสัยสุดแซบซ่าถ้าได้ฆ่านี่บอกเลยว่าโคตรบ้าตัวของ reishin นะครับเป็นอีกหนึ่ง เอ ดี ที่มีจุดเด่นในการยิงรัวกระสุนใส่เป้าหมาย skill หลาย skill ของน้องนะครับก็เอื้ออำนวยต่อการรักษาระยะของตัวเองบอกเลยถ้าตัวแขนสั้นมาจับนี่มันจับยากมากๆเลยนะต้องใช้ความสามัคคีของภายในทีมก็คือลุมประชาทัณฑ์นั่นเองถึงจะสามารถเก็บน้องได้นะบอกเลย ulti ที่โกงมาก passive ของตัวละครนะครับ High และ Play with Fire ตัวของ reishin นะครับจะทำการยิงปกติออกไปทั้งหมดสองลูกโดยการยิงออกไปนะครับจะเป็นกระสุนของสีแดงและก็สีฟ้ากระสุนสีแดงนะครับจะเป็นความเสียหายกายภาพแรงตามเลเวลส่วนกระสุนสีฟ้านะครับจะเป็นความเสียหายเวทแรงตาม max เอช พี ของศัตรูและตัวของน้องนะครับสามารถยิงได้สูงสุดอยู่ที่สองเป้าหมายคือไม่ต้องพึ่ง item ตีกระจายเลยนะก็สามารถทำความเสียหายสองเป้าหมายได้แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้าตีสองเป้าหมายความเสียหายมันจะลดลงประมาณนึงเลยนะเกือบครึ่งนึงเลยมั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ passive ของน้องยังไม่หมดนะครับทุกครั้งที่ตัวของเรานะครับใช้ skill โดนของศัตรูตัวของเรานะครับจะได้รับ stack ใต้หลอดเลือดมาและ stack แต่ละขั้นนะครับจะทำให้ตัวของเรามีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่สี่ขั้นและเมื่อ stack ครบนะครับตัวของ passive จะทำงานตัวของเรานะครับจะสามารถยิงรัวใส่เป้าหมายได้ถี่ขึ้นเพราะตัวของเราจะยิงเร็วขึ้น ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์และก็กระสุนที่เรายิงออกไปจะยิงไปทั้งหมด ห้า นัดก็สามารถตรงนี้นะครับจะเกิดขึ้นจนกว่าระยะเวลาของ stack ของตัวเราจะหมดเลยนะครับก็ตรงนี้ยิ่งถ้าเราตีเร็วเท่าไหร่ตัวของกระสุนก็จะออกเยอะขึ้นตามนั้นนะครับ skill ที่หนึ่ง Shocket Two Way ตัวของ Reishin นะครับจะทำการยิงกระสุนออกไปอ้อมเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมใส่เป้าหมายเป็นกระสุนสีแดงและก็กระสุนสีฟ้าเหมือนกันนะครับเมื่อยิงไปแล้วตัวของกระสุนนะครับจะไปประจบอยู่ที่ปลายทางเมื่อกระสุนโดนเป้าหมายนะครับตัวของศัตรูก็จะโดนความเสียหาย และก็จะทำการเก็บ stack ให้กับตัวเราอีกสอง stack นะครับ skill ที่สอง Gate of Hell เมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการสร้างประตูนรกที่สามารถกันความเสียหายให้กับตัวของเราได้ ระหว่างที่เราใช้ skill นี้นะครับเราจะไม่สามารถตีปกติได้นะ skill นี้ถ้าหากเราใช้กัน damage สำเร็จนะครับตัวของเราจะได้รับความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นาน สาม วินาที หรือคิดเป็นการโจมตีปกติทั้งหมด สาม ครั้งนะครับและเมื่อตัวของเราใช้เสร็จแล้วครับตัวของเราจะสามารถกลิ้งไปตามทิศทางที่เรากำหนดได้ หรือตามปุ่มเดินของเรานั่นเอง skill ที่ สาม Surprising Stories ตัวของเรานะครับจะทำการปาระเบิดหัวหมาป่านะครับออกไปยังพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับผมเออบอกไปทิศทางน่าจะโอเคกว่านะเมื่อเราใช้เสร็จแล้วครับตัวของเราก็จะกลิ้งได้ และก็จะได้รับ stack มาหนึ่ง stack นะครับตัวของหัวหมาป่าที่เราปาออกไปครับจะทำการสร้างความเสียหายพร้อมกับ slow เป้าหมายอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาที และทุกครั้งที่ตีปกตินะครับผมตัวของ cooldown ของ skill นี้จะลดลง หนึ่ง วินาทีและถ้าเราอยู่ในสถานะของ passive นะครับผมและเราใช้ skill นี้ออกไปนะจะทำให้ตัวของเราวิ่งไวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาที Ultimate Skill นะครับ Disaster Knock the Door เมื่อเรากดใช้ครับจะทำการล็อกเป้าหมายไปที่ หนึ่ง เป้าหมายนะครับพร้อมกับโรยกระสุนใส่เป้าหมายทั้งหมด ยี่สิบ นัด เป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับและถ้าเราอยู่ในสถานะของ passive นะครับผมกระสุนที่เรายิงออกไปจะยิงเพิ่มไปอีกทั้งหมด สาม นัด กระสุนแต่ละนัดนะครับจะทำการสร้างความเสียหาย ยิ่งเลือดของเป้าหมายเสียไปมากเท่าไหร่ความเสียหายของตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและก็ระหว่างที่เราล่าอยู่นะครับตัวของเราจะทำการรักษาระยะอัตโนมัติ ไม่ว่าศัตรูจะแฟดเข้ามาหา หรือจะแฟดหนีตัวของเราจะล็อกติดตามเป้าหมาย เหมือนตัวอะไรสักอย่างขี่หัวอยู่นะฮะมันจะล็อกไปจนกว่าระยะเวลาของ ulti จะหมดเลยนะครับหรือเราจะกดยกเลิกก่อนก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่มันก็ตามไปจนหมดแหละแต่ระหว่างที่เราไล่เราจะไม่ได้เป็นอมตะหรืออะไรนะก็ยังโดน damage ปกตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีการลด damage ด้วย ในตอนใช้ก็ระวังดีๆด้วยนะ ตรงนี้แล้วก็เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะครับผมตัวของเราก็จะได้รับ stack ของ passive มาอีกสอง stack ตัวของ Reishin นะครับมันจะเก่งการ kite รอบนอกมากๆ เป็นหนึ่ง เอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะพิวนะ ถ้ายิ่งอยู่ในช่วง late game เนี่ยคือมันจะมีของแบบประมาณนึงเลยไงตัวของ Reishin จะแบบมีความพิวมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับ เอ ดี ตัวอื่นนะครับ damage ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นจากการโจมตีปกติหรือ skill ต่อให้ damage หลักมันอยู่ที่ตีปกติตอน passive มันติดอะแต่ skill มันก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะตัวนี้ก็อย่างว่าแหละความสามารถของ skill มันไม่มีอะไรแบบพิเศษมากมายไงเขาเลยยัด damage pure ๆมาเลย ultimate ก็ได้เปรียบตัวแขนสั้นด้วย ถ้าตัวแขนยาวมันเหมือนกันเนี่ยก็ดูที่ damage โดยรวมแล้วแหละเพราะไงมันก็มีการยิงถึงอยู่แล้วไง ถ้าเขาแรงกว่าตัวของ ulti มันก็ไม่ได้ขี้โกงขนาดนั้นนะนะวงเล็บถ้าตัวแขนยาวตีนะ combo ของ Reishin ก็หลักๆเลยตัวของ Reishin มันจะโฟกัสการใช้ skill ให้โดนศัตรูเป็นหลัก แล้วก็ skill ulti กับ skill สองก็อยู่ที่จังหวะในการใช้ ว่าเราจะโดนล้วงโดน damage หรือโดนอะไรสักอย่างเราค่อยกดใช้นะครับมันจะทำให้ตัวของเรารอดจากสถานการณ์ตรงนั้นมาได้นะแต่ถ้าจะเอาให้เห็นภาพผมก็แนะนำเป็นยิงสามต่อได้หนึ่งยิงถ้าเรายิงสามกิ้งออกไปเนี่ยหนึ่งมันจะโดนปลายๆพอดีเลยนะครับยิงสามกดหนึ่งแล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยพยายามโฟกัส passive ให้มันติดก่อนแล้วค่อยเข้า fight นะครับเพราะเราตีปกติแบบไม่มี passive มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะนะ ultimate อย่างที่บอกไปเอาไว้ใช้ตอนที่เราโดนล้วงสมมติมีตัวสักอย่างโดดมาหาเราแล้วเรากด ulti ทันอ่ะมันจะดึงตัวของเราออกไปทันทีเลยแน่นอนเรื่องระยะเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเป็นตัวแขนสั้นมาล้วงนะครับส่วน skill ที่สองก็เอาใช้ในจังหวะที่เราคิดว่าเราจะโดน skill สำคัญของเป้าหมายที่มันจะทำให้ตัวของเราตายตรงนี้ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้เล่นด้วยว่าจะอ่าน skill ของอีกฝ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะ item ของ Reishin นะครับก็จะเป็น item หมวดหมู่ประเภทเกี่ยวกับ cri ทั้งหมดเลยนะครับที่มีความเร็วในการโจมตีแซมเข้ามาหน่อยๆหลักๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ key หลักของ item ชุดนี้ก็จะได้แก่ item ชิ้นที่สามนะครับลูกธนูดอกสีเหลืองผมจำชื่อ item ไม่ได้เอาเลยเป็นว่าพูดให้มันเห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายกันแล้วกันนะ item ชิ้นนี้จะมี passive อยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราติด cri แล้วนะครับ skill ปกติของเราจะทำการลด cooldown ลงประมาณนึงเลยนะครับยกเว้น ultimate นะมันจะไม่ลด cooldown ให้นะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าถ้า Reishin มาได้ชิ้นนี้มาเนี่ยตัวมันจะวน skill ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มความพลิ้วให้กับตัวระดับนึงเลยนะครับไม่เชื่อไปลองดูได้นะที่เหลือก็เป็น item ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนชิ้นสุดท้ายก็อยู่ที่ดุลยพินิจของเกมนั้นด้วยจะออกเป็นดาบดูดเลือดก็ได้เพราะตัวของ Reishin ค่อนข้างที่จะขาดดูดเลือดนะครับตัวมันเป็น เอ ดี ด้วยมันค่อนข้างที่จะบางนะหรือถ้าเพื่อนๆอยากเอาความสะใจยิงแบบไส้แตกตอน passive มันติดเนี่ยผมก็แนะนำเป็นธนูได้นะครับแต่เตือนไว้อย่างนึงก่อนเลยนะครับเราจะใช้ skill ไม่ได้นะครับแต่ยังเคลื่อนที่ได้อยู่นะโอเมโดที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นได้แก่สองอันนี้นะครับผมก็คือ sorcery สีม่วงตัวของ Reishin อย่างที่บอกไปมันขาดดูดเลือดไงถ้าใช้ sorcery สีม่วงมันค่อนข้างที่จะติดไวแล้วก็ใช้ง่ายด้วยเล่นง่ายนะครับโอเมโดชิ้นนี้หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มความสะใจอีกระดับนึงผมก็แนะนำเป็นโอเมโดอันข้างๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจมันชื่อว่าอะไรแต่ความสามารถของมันก็คือเมื่อเราสังหารได้นะครับตัวของเราจะวิ่งไวขึ้นแล้วก็ยิงเร็วขึ้นนะครับก็เลยเหมาะกับตัวของ Reishin มากๆเลยแต่ถ้าเอาโอเมโดชิ้นนี้ไปแล้วไม่ได้ค่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นขยะเปียกชนิดนึงเลยนะครับยิ่งเกมตามเนี่ยยิ่งไม่ได้ใช้เลยส่วนโอเมโดรอนะครับจะเป็นลูกธนู สองสาม อันที่มันแฉกออกอันนี้นะครับถ้าศัตรูมีเลือดมากกว่าเรานะครับเราจะยิงศัตรูได้แรงขึ้นนะสรุปโดยรวมแล้ว Reishin เป็นหนึ่งตัวที่ยิงแรงยิงรัวและก็พลิ้วระดับหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีประสบการณ์การเล่น เอ ดี ประมาณนึงแล้วก็เป็นคนที่ skill แม่นระดับหนึ่งด้วยเพราะตัวนี้ถ้า passive มันไม่ติดเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นไงแต่ถ้า passive ติดมันทั้งรัวและก็แรงนะครับวงเล็บถ้ามีของนะเพราะตัวนี้เป็น เอ ดี นะครับโอเคจะมีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของตัว Reishin ช่วงต่อไปจะเป็นช่วง gameplay ของ Reishin แล้วครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผมบอกเลยผมเล่นไม่ได้เยอะนะตัวนี้ก็พอเล่นให้ได้เห็นภาพนะครับโอเคไปกันมาโอเค ยังไม่ทันไรมันโดนแล้วเหรอเนี่ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า โดนเมตาเรียบร้อยแล้วไอ้เชี่ยอะไร
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เรียบร้อยผู้สาก็หายตัวเหมือนกันฮะเกมนี้เราเราจะไม่เห็นซ้ำครับเราจะเห็นเป็นหลอดให้พีล่องลอยได้ไปกันเลยครับผู้สา
น่ะ โอ้ยเหี้ย
แม่งลอยจริงด้วย <laughs> อยากรู้ว่าแบบเจ้าของคนเล่นมันเห็นไหม <laughs> อยู่ดีแม่งมาแต่เลือดอย่างเงี้ย
บนสองฮะ
อาคุณโรตัวเดียวเหรอแย่งบอลกันเหรอ
ตอนแรกผมคิดว่าไออูเมะจะไม่ช่วย
ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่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  งูหายแล้วฮะงูยังอยู่บนไหมฮะ
งูกลับบ้านฮะโล
มาละ ได้ออกเต่าไหมเอ่ยไม่ออกหวานเจี๊ยบ
น่ารำคาญว่ะ
อุตส่าห์ลูกเลือกสักตัวลูก
โอ้ยผมตายวะ
โดนแล้ว
ต้องออกผมต้องออกเป็นผมต้องออกเป็นแทงแล้วตาเนี่ยไม่งั้นไม่ไม่ไหวอะ ไม่มีตัวยืนด้วย มัน ไอ้นี่เองอ่ะเออเยตัวมา นะ
สวยครับ
หมาเวลสอง โตงเวลสี่วัดเดอะ
สวยครับ ฮะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยป่ากู
<laughs> ทำไมไม่เหมือนหมาไอเกมก่อนหน้านี้วะ
โอ้ยเชี่ยแต่ละคน
โหแล้วถ้าอูไม่เกิดเล่นยากเลยนะเนี่ย อื้อหือ ความหวังเกมนี้คือผมแล้วสินะ
ใช่เลยฮะตอนนี้ผมไม่น่าเกิดละ
โอ้โหไม่ได้อ่าโยโตพุ่งแล้ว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 ผมได้ผมได้ยิงอยู่ยิงต่อยิงต่อ
น้อยมาก
โอ้โอ้โหเลือดอัพพอดีถ้าไม่อัพนะผมโดดเข้าไปแล้วจังหวะเมื่อกี้ อ้าวคุณสามีอันติแล้ว
เออสามตัวแล้ว
คุณสาคุณสาเออ คุณสาอันติ โอ้ใช้ไป
เอ้ยเชี่ยจบจบละ
ใช้ไปแล้ว ขอโทษครับใช้ไปแล้วเอ้าแล้วหมาโอ้โหมึงเอาอย่างนี้เลย
จบละ หมา หมาเวลสี่ บีแล้วอะโอ้โหไอ้เหี้ย
สเปลป่าเองก็เอามานะเฮ้ยเฮ้ยมันสับเข้าอยู่นะเวลสี่กับเวลเจ็ดถ้ามันถ้ามันฉลาดกว่าเนี้ย <laughs> พี่หมาครับเอาเพชรดีกี่ไหมเมื่อกี้ผมเผลอไปว่าซับอะขอโทษด้วยนะครับ
สู้ไม่ไหวอ่ะการเงินผมตามมากอ่ะอ่าผมทันแล้ว
แต่ ตัวมันขี้โกงบูเมะอะมันต้องตัวเหมือนกันไปชนเท่านั้นแหละเราวัดกันที่ฝีมือไปเลยจบ โอ้โหพายพอดี
ไม่ไหวว่ะ แพ้ระยะป่ะน่ะ
สวยครับผู้สาบัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ดูเลยกู เออคือทิป triple เออ triple kill ยับ มาเฮ้ยทำอะไรสักอย่างดิเจ้าของมึงไม่ได้ให้หาเลยไง
จำไม่ได้อะ น่าจะไม่ได้ของแชมป์ตานี้ผมแพ้ไอ้ข้างบนแล้วด้วย
โอ้โหแฟด
ผมไม่เกิดเมื่อกี้ข้างบนสองโดนมันไปหนึ่งตัวโดนมันไปสองตัวอีก
โอ้ก็กาดเลย
ลองเดินยาว
โอ้บนเสียป้อมสองแล้ว <laughs> เออเอออูเม ไม่ไหวต้องช่วยต้องช่วยมันต้องลุมโดยที่นี่มันปัญญาอ่อนเกิน มึงเก่งจริงมันก็ไปยืนดิ เออ เดี๋ยวโตมาเห็นนะพุ่มนี้ หรือไม่ก็พุ่มนู้น เอาอยู่นู่นนี่ว่ะอ่านเกมระดับโปรลีกมึงลองไปยืนกูบอกเลยมึงก็สู้ไม่ได้ไอ้
มันด่าผมไม่ไหว
แต่มาด่าคุณป๊อป กูไม่ให้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ก่อนค่อยให้เกมนี้กูแบกเองหายหมดอย่างนี้โซเกนแน่นอนโซเกนจริงด้วยผมเก็บ stack ผม ผมเก็บ stack ได้อยู่สวยครับสวยครับโคตรสวยโคตรสวยโคตรตึงโคตรอันตราย เออหามุมยิงไม่ถึงไง
เอาเขาได้เหรอ
ถอย แช่แช่คุณคุณป๊อปลาได้ เออถอยได้ก็ถอยนะจ๊ะ แช่แช่แช่หน่อยแช่หน่อยแช่หน่อย ไอ้เชี่ยมุมยิงกูหายิงยากจัด
อย่างน้อยก็ช่วยสร้างความสนุกสนานให้ข้าหน่อยก็แล้วกัน เจ้าสวะ
อย่าปามา
ตายดิ
อย่าปามา
สวยฮะ
เออแม่งเอ้ยมึงเห็นไหมมึงเห็นกงจักรไหมซูซาบิมึงเห็นไหมมันอยู่ข้างแม่งเอ้ย กงจักรไม่ทะลุพุ่มได้ด้วยนี่หว่า เออ เรียบร้อยตอนนี้การเงินทีมผมมีปัญหาจัดเลยโอ้ขนาดคุณป๊อปโดนกดเลยนะการเงินที่สองกูถามจริงป้าเฮ้ย มากูโดนอีกเรียบร้อยเกิดใหม่ สวยสวยคุสะคุสะดีที่คุสะมันยังพูผมอยู่บอลโดนแล้ว ไอ้สกูปี้ดูตัวนี้มันตายอีกแล้วเกียร์สองนี่ เอออยู่เหรออยู่เหรอ อยู่เฉย เออ เออโอ้ยดูดเลือดหน่อยดีกว่าวะเนี่ยยิงสวนได้ตูปิดนะมึงดีกูไม่ไหวแล้วกูค่อยไปตัดออกที่หลังก็ได้
เยอะฮะ ไป
โอ้โหผ่าหัวแม่งเอ้ยมึงทำอะไรหน่อยดีหมา เออมันจะตายแล้ว
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริง
เออโอ้แม่งเอ้ยก่อนจะได้วูเมะมึงเนิร์ฟเกาะฟ้าก่อนแม่ไอ้ก็ได้เยอะ ต้องเอาอ่ะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
แสดงว่าอยากตายเร็วขนาดนั้นสินะไอ้หมาเวร
สวยครับ
ป้อมฮะ
ผมก็ไปด้วยผมก็ไปด้วยให้หมามันตามไปบอกไปมันก็ไม่กลับหรอก
แต่
เอ้ยแม่งเอ้ยโอ้โหพิษ
ตายปะเนี่ยเออตายวะ
มึงไล่อุบูเมะที่เลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนหม้อข้าวมึงแตกกันนะ ไม่นะคุสะจังเออ
เป็น jungle ที่ให้ติ๊กคนอื่นเอาเช็คที่อะไรวะเนี่ย
<laughs>
มันนั้นมันตีไปแล้ว ไม่น่ารี
อ่ะละผมได้ดูดเลือดแล้วทีต่อไปกูขอธนูเลยแล้วกันถ้าไม่ไหวแล้วค่อยขายเอาตัดเลือด โอ้โหเรียบร้อยแปลโอโลแล้วฮะ เปิดแล้ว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 หมา ชีวิตนี้ไม่ทำอะไรแล้วโอ้ย
เจ้าเพราะว่าคนอื่นไอ้เจ้าตัวเองแม่งยับสุด
ถ้ามึงแบกแล้วว่ากูจะไม่อะไรเลยเฮียเดี๋ยวกูจะว่ามึงเนี่ยแต่กูไม่ไหวละ มึงเปิดทำไมมึงเปิดเหมือนจะเข้าอ่ะมึงดูสภาพดีตอนนี้ดิเฮ้ยเห็นวูเมไหมมึงเห็นนี่ได้ไหมเอาแม่งเออ กูขายอยู่แค่นั้นไอ้เหี้ยของแค่นี้โคตรง่ายแต่พวกมึงโง่ไอ้เหี้ย โอ้ตีกระจายอันดีไหมเนี่ยยิงแม่งสามเป้าไปเลยปาแอบตีเค้กพุกวอลเรียกกันเถอะ กันบ้านเปิดต่อแล้ว ไม่มี มุมดูอ่ะ
อะ
โอ้โหเอ้าไอ้เชี่ยกูได้เฉยสัตว์
เอาได้เฉย
สวัสดกูแล้วครับงานเนี้ย
ต่อเลยฮะ ยืนให้อยู่
โอ้ย
ตายว่ะ
จะให้หนีไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
สวยครับผู้สะพูให้อยู่ ภูแม่อยู่ข้าง กีบเยอะไป บ้านบ้านบ้านให้บ้าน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 
ล่าง
เอาสอนพระเจ้าไปแดก
โอ้โห โอเคกูได้ละ พวกมึงก็โดนกูคืนบ้างแค่นั้นไอสัตว์ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวตัวตายฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้นะฮะโอ้โห
นะคุณโละแรงนะคุณป๊อป
เอาตัวนี้ก่อนครับ เกิดแล้วฮะถอยแล้วคุณผู้ชม
ครึ่งหลอดแล้วฮะต้องแย่งได้ต้องแย่งให้ได้ตัวนี้ เรียบร้อย ไอ้หมาออทิสติก
เรียบร้อยหมา
งูงูงูหลุดงูงูหลุด
ต้องกลับไปกันบ้านนะฮะ
ต้องกันอย่างเดียวจังหวะนี้ แล้วป้อมสุดท้ายกูก็เหลืออยู่แค่เนี้ย อ้ายไม่ไหวอะฮาคุโระแรงกว่า ไอ้
แล้วก็แพ้
ผมว่าสุดๆแล้วฮะ หลังจากที่ผมเสียเลนไปก็กลับมาได้แต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เฮ้ย ต้องต้อง nerf ว่ะไอ้เหี้ยมันโกงไปอ่ะ
ใช่ฮะคะแนนกูเยอะกว่าด้วยพวกมึงไม่ได้เก่งหรอกชิวาว่าฝั่งกูมันขาดเพชรเดียกีไอ้ตายสิบสองตัวกูถามจริงกูสะทำดีกูผมก็เข้าใจแหละตัวมันตามช้าหน่อย <laughs> ซูซาบิมึงเกือบจะดีละอีกนิดนึงส่วนหมาเนี่ย
ไม่นะผมว่า
ไม่มันมันมันแบบมันพยายามกันบ้านอยู่ไงคุณป๊อปอย่างน้อยมันก็พยายามกันบ้านอยู่
เจ๊ อ๋อเออเออ
แต่หมาเนี่ยมันฟาร์มอย่างเดียวเลยคุณป๊อปมันฟาร์มแล้วก็บ่นฟาร์มแล้วก็บ่นไม่ทำไปเลยโอ้โอเคผมขอระบายหน่อยกันทุกคนมันสุดจริงๆอะเกมแล้วผมไม่ไหวแล้วโอเคสกอร์โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเล่นเต็มที่แล้วไอ้เชี่ยแม่งเกินไปจริงๆว่ะส่วนอูบูเมะมึง
เออ
nerf ด้วยแต่กูขอทำคลิปก่อนเดี๋ยวค่อย nerf โอเคไปฟังสรุปในส่วนตัวของ Reishin กันเลยฮะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง Reishin ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย นับได้ว่าเป็นหนึ่ง เอ ดี ที่เข้ามาแล้วก็น่าจะ โอ พี ระดับหนึ่งเลยในส่วนของตีปกติมันแรงมากๆ skill กันก็มี skill รักษาระยะก็เยอะ ulti นี่ยิ่งขี้โกงไปเลยถ้าตัวแขนสั้นเข้ามาล้วงคือล้วงยังไงก็ล้วงไม่ถึงอะนะใครที่จะไปฝึกเล่นก็ไปฝึกได้นะครับตัวของ Reishin ก็ลองซื้อๆมาเล่นดูหรือจะใช้คูปองทดลองเล่นลองเล่นดูก่อนก็ได้มันเล่นได้ง่ายประมาณนึงเลยถ้ามีประสบการณ์ในการเล่น เอ ดี มานะขอแค่รักษาระยะเป็นดูจังหวะเข้าดูจังหวะออกจังหวะไขเพียงแค่นี้ตัวของ Reishin ก็จะโหดสำหรับเพื่อนๆได้แล้วนะครับโอเคสำหรับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่หาร้านเติมเกมอยู่ที่เป็นเกม Onmyoji Arena อย่าลืมร้าน Fuyusxn สปอนเซอร์ของผมนะครับได้ของในเกมแน่นอนนะ Onmyoji ผมเติมอยู่ที่ร้านนี้นะครับโอเคผมมีเท่านี้แหละผมไปละเจอกันนะ
เจอกันในเกมต่อไป